สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพุธที่ สาม กันยา สองห้าหกแปด นะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จนะคะ สวยๆ เป็นแบบมีกรอบแล้วก็ไม่มีกรอบนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ เป็นแบบไม่มีกรอบนะคะ จะเป็นองค์ละสองร้อยบาทค่ะ ถ้ามีกรอบนะคะ จะเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นสมเด็จเนื้อเก่าๆสวยๆแห้งๆนะคะ แบ่งปันองค์ละสองร้อยบาทค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสองค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆนะคะ หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสามนะคะ ก็จะเป็นสมเด็จเนื้อแตกลายนะคะ เป็นเนื้อแตกลายงาสวยๆนะคะ หมายเลขสามนะคะ สี่ค่ะ หมายเลขสี่นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลขสี่นะคะ ห้าค่ะ เป็นสมเด็จลงรักทาทองนะคะ หมายเลขห้านะคะ ข้างหลังก็จะมีเป็นเส้นนะคะ หมายเลขหกนะคะ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ หมายเลขหกค่ะ ไปนะคะ เป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ แปดค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ จะเป็นสมเด็จลงรักดำนะคะ หมายเลขสิบค่ะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ สิบเอ็ดค่ะ จะเป็นสมเด็จ ลงยันต์นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นปวรวิจิตรนะคะ สิบสองค่ะ เนื้อหาแห้งๆเก่าๆสวยๆนะคะ สิบสามค่ะ จะเป็นสมเด็จฐานคู่นะคะ สิบสี่ค่ะ จะเป็นสมเด็จนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นสไบทองค่ะ หนึ่งถึงสิบสี่นะคะ จะเป็นองค์ละ สองร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขสิบห้า รายการละสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะ จะเป็น พระรอดนะคะ นี่นะคะจะเป็นเนื้อดำนะคะ มีหน้ามีตานะคะ สวยๆ ข้างหลังก็จะเป็นรูป รอยนิ้วมือนะคะ สิบหกค่ะ สิบหกก็จะเป็นพระรอดนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ สิบเจ็ดค่ะ จะเป็นซุ้มกอนะคะ สิบเจ็ดจะเป็นพระซุ้มกอค่ะ สิบแปดค่ะ สิบแปดก็จะเป็นซุ้มกอนะคะ สิบเก้านะคะจะเป็น พระผงสุพรรณ เนื้อดำนะคะ หน้าตาปากจมูกนะคะ เนื้อชัดๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อหาเก่าๆนะคะ พระผงสุพรรณนะคะผงสุพรรณหน้าแก่นะคะ ยี่สิบค่ะจะเป็นเนื้อแดงนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะจะเป็นนางพญานะคะ สนใจองค์ไหนนะคะปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ปิดก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ ยี่สิบสองค่ะจะเป็นสมเด็จนะคะพร้อมกรอบนะคะ นี่นะคะด้านหน้าก็จะมีเป็นลงรักนะคะ คาบไข่นะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแห้งๆนะคะ หลังก็จะเป็นรอสอสองสี่ศูนย์สี่ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ มีแบบเก็บปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ ยี่สิบสามนะคะจะเป็นสมเด็จเกศชโยนะคะเป็น ทาทองนะคะ ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อหา ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นสมเด็จเนื้อแตกลายงาสวยๆนะคะ หลังก็จะเป็น ขีดแบบนี้นะคะ ยี่สิบหกค่ะ เนื้อแห้งๆสวยๆนะคะ เกศทะลุซุ้มนะคะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ไปนะคะ เป็นองค์สุดท้าย หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์นะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะในวันถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ